ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กับผมเตวิทเกมเมอร์ครับคนแล้วก็วันนี้ครับเราอยู่ในเกมApocalypse Rising 2 นะครับโอเค วันนี้เราจะมาเล่นเป็นหน่วยสวัสดนะครับคนแล้วก็ เพลงมันเหลือเกิน แล้วก็นี่นะครับเราก็จะเข้าไปเล่นครับ เพราะว่าเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่ดิเมื่อกี้ผมอะตายไปรอบนึงคือฆ่าได้2คนแล้วก็ตายไปรอบนึงเจอคนโหดนะครับเมื่อกี้ อุปกรณ์ยังไม่พร้อมพี่ เอาอะไรดีหน่วยสวัสดสิเดี๋ยวนะ สวัสดเซอร์จิน เอานี่ดีกว่าน่ารักดี ได้ไหมวะเดี๋ยวขอดูชุดเกราะก่อนฮะ เนี่ยชุดเกราะไอ้พวกนี้เท่มากเลยแต่ว่ามันไปหามาจากอีเวนต์นะครับมันไม่ได้มีทั่วไป แบ็คเหรอ สนใจดีนี่ แบล็คแต่ว่าเราไม่มีหมวกเบเล่แบบแบล็คก็ดี นี้ดีกว่ามา หรือว่าแบบนี้ดี ไม่ เอาสีเขียวนั่นแหละดีละ อย่าเฮื่องห้าก ได้แหละ โอเคไป let's go โอ้เดี๋ยว แกนี่ก่อน หายแหละ เจอไอ้ตรงแพไอ้พวกอะไรนะโจรสลัดครับตรงนี้มันเป็นของโจรสลัดนะครับ โอ้ได้ของมาด้วยแฮะ ว้าว ของดีและการันครับ อันนี้เราเข้าไปก็จะเป็น Regional Airport นะครับ ผมว่าถ้าเราจะไปเริ่มต้นเนี่ยไปเริ่มต้นที่โฮลอนครับ โฮลอนเริ่มต้นได้ดีกว่า ถ้าเราไปโฮลอนเนี่ยก็จะได้ของเริ่มต้นมานะครับเช่นพวก ปืน M16 อะไรพวกนี้นะครับถ้าโชคดีก็จะเจอนะครับ มันจะมีอยู่บ้านหลังหนึ่งครับที่มันจะมีไอ้พวก M60 random drop อยู่ได้แล้วก็จะมี กระเป๋าใหญ่ๆ random drop อยู่ด้วยนะครับ โอเค เราเพิ่งผ่านจุดที่มีสงครามมานะครับ นั่นนะครับดังปุ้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 งอยู่นะครับตรงนั้น สุดยอดเลย เฮ้ย โอ้ยเน็ตอีกแล้ว น่ารำคาญจริงๆ ขอให้ไม่มีคนเถอะขอร้อง ไม่อยากเจอคน เจอก็ดีนะอยาก PVP ตายก็ตายตายเป็นตายโว้ย แต่เมื่อกี้เนี่ยคืออย่าว่าผมขี้ขลาดเลยนะครับคือเมื่อกี้ เล่นไปสู้เนี่ยโอ้โหมือสั่นเลยครับเมื่อกี้ ไม่ได้เล่นเกมนี้นาน อ้าวเฮ้ยเน็ต ไอเน็ตเวนนี่ ต้องด่ามันสักหน่อย ซุปสองป๋อง เนื้อกวางหรือไงเมื่อกี้ไม่รู้ดูไม่ออก ขนมปังเน่าไม่กินหรอก โอ้ยเอ้ยเร็วๆดิโอเค ไม่มีอะไรแล้วเนาะหมดแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้บ้านหลังนู้นดีกว่า บ้านหลังนี้ก็มีของครับเป็น คล้ายบ้านตำรวจครับตรงนี้คล้ายๆ ไม่ได้บอกชัดเจนนะครับเพราะตรงนี้มันชอบ drop เสื้อตำรวจนะครับ นี่ครับไอ้นี่ก็หมวกตำรวจอีก ฮะ เขาพูดอะไรอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเขาพูดอะไรวะ เอ้ยโอ้ไปดีกว่าไอ้เหี้ยเน็ตกระโปกโคตร ขออภัยคำหยาบครับหัวร้อนกับเน็ตนี่แหละครับไม่ได้หัวร้อนกับใครหรอก เน็ตกระโปกเกินอ่ะ อ้าวโอ้ย โอเค ฮะ U R Q yes ฟังไม่รู้เรื่องเขาพูดอะไรของเขาวะ ดูไม่รู้เรื่องเลยครับ แมดดิชสำคัญครับสำคัญ โอ้ ไอ้นี่ก็ มันก็ดีครับ แต่ผมไม่เอาดีกว่า มันรกกระเป๋า ไหนวะ บ้านหลังนั้นอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ต้องเดินตรงไปอีก นี่ครับสังเกตง่ายๆนะครับ ตรงนี้บ้านจะมีสังกะสีอยู่ หนึ่งอัน เอาเหี้ยโดนแทงเรา โอ้เน็ตเว้ย สักวันจะทุบคอมทิ้งสักวันหนึ่ง ไม่สิ จะลงกับคอมทำไม ลงกับเราเตอร์หนูอี แหมเราเตอร์กากเหลือเกิน นี่ครับ ตรงนี้มันจะ drop ของหลายๆอย่างครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะ drop เป็นกระเป๋านะครับ ดูไว้ด้วย แอร์หมอ ไม่มีของนะ รอบนี้ โอเค 12 เกจ โอเค เอ้า เก็บมาทำเพื่ออะไร โอเค ไม่มีอะไร หมดบ้านหลังนี้ หาบ้านไหนต่อดีเนี่ย เฮ้ย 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 จะร้องไห้แล้วนะโว้ย เน็ตดีเหลือเกิน โอ้ น้ำ2 ขวด Amazing ว่ะ 3 4 เฮ้ย น้ำเยอะเกินไปเว้ย ไม่เป็นไร ตุนไว้ก่อนเถอะ ฮะ อ๋อ ชีส ไม่เอา ไม่อร่อย เจออีกละ ไม่เอา แหม่เน็ตมันดีดีเนาะ ชอบกวนตีนเนี่ย นี่ครับ อาหารหมดเลยครับ อาหาร อาหาร อันนี้กินไม่ได้ครับ ไปดูว่าหลังไหนต่อดี นะ ที่มีเป็นจุดสนใจก็ สองหลังนะครับ ไม่มีที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากละ ที่เหลือก็จะเป็นของทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไร12เกจเหรอ ก็คงไม่ได้ใช้มากขนาดนั้น แต่ว่าก็เอามาตุนไว้สักหน่อยก็ได้ ว่าเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวก็เปลี่ยนปืน หรือว่าไม่ได้เปลี่ยนเลย ไม่ต้องเปลี่ยน เอาเหี้ยกระสุนยังไม่ได้เติมที ลืมดู เติมไปเดะโอเค น้ำอีกแล้ว โอ้กระเป๋าเต็มแล้ว ไม่มีของแล้ว ไม่มีที่เอาไว้แล้ว กิน ไม่มีที่เก็บก็กินเลย ยากตรงไหน ก็คิดว่าผมเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าคนในแชทอะ ไปไหนต่อเนี่ย ไปก่อนไหนตี ไปฮันติงตันกันครับ ฮันติงตัน ฮันติงตันอะไรมึงล่ะฮันติงตันครับทุกคน เรียบร้อยโดนฆ่าไปแล้ว M60 ว้าว แถวนี้น่าจะไม่มีใครนะครับดูแล้ว เงียบสงบดี หรือเปล่า ฮันติงตันตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดนะครับจะเป็นอ๋อไม่ใช่ละ คนละที่กัน คนละที่คนละที่เอา เน็ตมันทำหัวร้อน เอาหาย หายไปเลย อ้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเก็บเอง ว้าว เน็ตอีกแล้ว แดกแม่มเลย ไม่มีอะไรเลย เนี่ยได้ไฟฉายแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอ้ my god ดีใจจังเลย เออ มันดิเออ เอามาพันเลยเดี๋ยวนี้เลย โอเค กินกินไปเถอะนะ กินเพื่ออยู่ครับผม อ๋อ ตกใจหมด ไอ้ซอมบี้เวรนี่ทำกูตกใจแล้ววะเนี่ย โอเค ดูสิ ซอมบี้โง่ตัวหนึ่ง ตำรวจตรอ shotgun โมริก ก็แต่บินได้เลยนะครับ อันนี้ เป็น shotgun ที่บินได้ อย่ายิงปืนถ้าไม่จำเป็นนะครับ เกมนี้ ไม่งั้นมันจะก่อให้คุณเกิดสงคราม เหงาจังเลย โอ้ยเอาอีกแล้ว มีกระเป๋าที่ใหญ่กว่านี้ไหมครับ กระเป๋ากูเต็มแล้วครับ ตรงนี้ไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่นะไม่เป็นไร ตรงนู้นฮอก็ไม่ตก ไม่มีอะไรเลย ตราบใดที่มึงไม่มีรถ ก็อย่าหวังว่าจะได้ไปขึ้นรถคนอื่น อะไรวะน่ะ What the fuck is that bro? ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ย เน็ตฮิซันคายูคือเฮียอะไรวะ น่าจะเป็นพวกโจรนะครับ ดูแล้ว เฮ้ยมันนี่ดิ มาสู้หน่วยสว่างหน่อยดิ เออ เอาเจออย่างนี้กูตายครับ ถ้า เอาเน็ตดีเหลือเกิน เอาคัดเลยแฮกครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ คุ้มไหมวะ ควรจะพิจารณานะคุ้มไหมเนี่ย คุ้มก็ได้อะคุ้มก็ได้อะอย่างไรก็ได้อาหารนะ โอ้ยทำไมมึงไม่กินล่ะโว้ย มันยากตรงไหนวะแค่กินเนี่ยฮะ ควายจริงๆเลย ไม่มีอะไรแล้วหมด พลังงานตรงนี้เปิดยัง ยังไม่เปิดเดี๋ยวไปเปิดให้บอกเป็นยัง เออ โอเคครับท่านผู้ชมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอโทษนะครับที่วันนี้เน็ตผมมันฮีเกินไปนะครับทุกคน โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมมาเล่นต่อให้ดู โอเคครับ สวัสดีครับ